กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกะได้เดินทางมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับพ่อตาบค่ะ พ่อตาบนี่ เพิ่นฝันเห็นเลขเนาะค่ะ อยู่ปลายข้อหมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ฝันเห็นตัวเลขค่ะ เพิ่นสิฝันเห็นตัวใดเฮากะ ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อตาบพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
คร
ค่ะ สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครั บ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขของพ่อตาบเนาะค่ะพ่อตาบก็เป็นอีกผู้หนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นเนาะ ก็งวดนี้พ่อตาบเพิ่นก็สิมาให้แนวทางเป็นคลิปที่สองเนาะก่อนที่คุณพ่อสิไปทำงานเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ คุณพ่อฝันจั่งใดก็เว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยพ่อก็ฝันจั่งซี้แหล้ว <coughs> คืนวันพุธมื้อนั้นวันพุธไปตลาดนัด เออไปเที่ยวเมืองเดชเมืองหยังก็เลยแวะไปหาลูกหาหลาน ไปไกลล่ะในความฝันนั่นก็ได้ คือจั่งไปวารินบ่หรือไปหาน้องฟ้าหรือไปหยังไปหาตลาดเดชวันพุธบ่หรือจั่งไปจั่งใดจั่งซี้ล่ะ เออในความฝันก็ไปเรื่อยเปื่อยขี่มอไซค์น่ะไปเพิ่นว่า <coughs> ในมื้อนั้นมันเป็นวันพุธก็หมู่เขาก็ว่าพะเนี่ยเตรียมก็มาชวนไปตลาดนัดหาซื้อของว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยนะคิดว่าในความฝันนั่นก็เลยก็ขี่มอไซค์ไปแล้วไปเรื่อยเว้ย ไปพู้นพู้นละก็ว่าบ่ฮอดเมืองเดชดอกเกือบฮอดอยู่
อืม
บางเทื่อคือจั่งเป็นอำเภอม่วงว่าซั่นซะห่วยว่าอำเภอม่วงนี่มันบ้านอันนี้ตั่วบ้าน พ่อใหญ่หมานบ้านหมอธรรมเก่าเด้คันแม่นอำเภอม่วงนี่ว่าซั่นซะ
ค่ะ
กูเคยมารักษาน้องฟ้าอยู่นะสมัยก่อนนี่มันเป็นบ้านพ่อใหญ่หมานพ่อใหญ่หมานเราเป็นคนโบราณนะว่าเราเป็นคนเฒ่าโบราณเราเป็นอาจารย์ว่าซั่นซะ ตลาดนัดหยังคือสิมาอยู่นี่ซั่นดอกบ้านนี้
อืม
เนี่ยพ่อใหญ่อ้อยเราว่าว่าตลาดนัดวันพุธมันต้องอำเภอเดชอันนั้นคืออำเภอม่วงว่าเห็นป้ายนี่ว่า อำเภอม่วงกับบ้านพ่อใหญ่หมานตอนแล้วว่า ก็ไป นำทางไปเรื่อยๆขี่มอไซค์ไปเรื่อย บังเอิญมาไปเจอพ่อใหญ่เฒ่าพ่อใหญ่หมานอ้าวพ่อใหญ่หมาน
อืม
ข่อยก็สิมานำหาเจ้าวันพุธหยังคือมาพ้อเจ้าอยู่พี่ซั่นดอก เออพ่อใหญ่หมานเราเป็นคนเฒ่าเราเป็น อาจารย์รักษาคนป่วยห่วยแม่นแม่นบ้านเจ้าอยู่บ่พ่อใหญ่หมานเออแม่นอยู่เราว่า
ค่ะ
บ้านนี้เออก็แต่เฮาก็สิเมื่อนำโตอยู่เราฮะสิเมื่อเล่นทั้งแถวอันบ้านเก่าบ้านแก่แล้วบ่ว่า <coughs> เออก็เมื่อเมื่อนำกันก็เมื่อพ่อใหญ่ว่าข่อยนี่มันตั้งหน้ามาวันพุธก็สิพามาซื้อของวันพุธ เออเมื่อก็เมื่อก็แต่เฮาก็สิเมื่อนำโตเราว่า ไปพ้อกันกลางทางอดีตเจ็ด
อืม
เจ็ดแปดปีบ่เคยพ้อกันจักเทื่อ
ค่ะ
<coughs> เฮาก็คือฮอดโตอยู่แล้วว่าเฮาก็สิพาผู้โตในเมื่อหาสู่หาลาภไปหา เออรักษาคนป่วยหาเงินหาทองว่าซั่นแต่พอจะเอาหมามานำได้เฒ่าว่า
อ๋อ
ห้วย <coughs> หมานี่มันสิขึ้นสิขี่มอไซค์ได้จังไดล่ะวะบ่ยากดอกพ่อนี่สิเมื่อทางอากาศแล้วบ่ว่า
อ๋อ
ห้วยอากาศได้ไดน้อบาดนี่ว่า
ค่ะ
ให้โทษขี่มอไซค์ออกก่อนนี่พ่อสิเมื่อกับหมา หมาเฒ่าน่ะหมาพันธุ์ใหญ่ ลักษณะหมาน่ะพันธุ์ใหญ่เลยได้หมาน่ะก็ดี แต่มันก็เด็กดุๆแน่หมาน่ะก็ได้ มันสิมีหมักแกลงแขนข้อแล้วก็สิมีป้ายแขนนั้นเป็นหมาอันเขาถือรับอันอันถือกฎหมายนะเขาฉีดวัคซีนหรือหยังล่ะ
ค่ะ
สิมีป้ายหนังสือขาวๆอันเป็นกระดาษขาวๆเขาเขียนป้ายใส่แล้วหมักแกลงก็มีมาตั้งแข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 ้งไปโตโตออกก่อนเด้อเราว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอสิเมื่อน้ำกลนพอสิไปทางอากาศแล้วว่า
อืม ค่ะ
บัดนี้บัดนี้พ่อพ่อสตาร์ทรถบ่ใส่หมามาเสือเข้าบัดนี้
อืม
เฮามันสิมากัดบัดนี้ อ้าวหมาจะสิมากัดกัดก็ พ่อใหญ่หมาจะสิมากัดก็ต้องก็เอาค้อนตีหมาเราบาดนี้ ตีหมาตายคามือหมาน่ะก็ดี
โอ้ ตีตายคามือ
ว้ายตัวมาตีหมาจะมาขาหมาจะมาขาจะนี่มันสิกัดขาพ่อใหญ่บ่ หมาสิมากัดขาข่อยก็ตีตายบัดนี้ก็เลยย่อมือขอโทษพ่อใหญ่ยายผู้ขาบาปเด้อพ่อใหญ่ว่าจะคอยซื้อเอาใหม่บัดแล้วว่าเออบ่เป็นหยังดอกคันซื้อเอาใหม่มันตัวละห้าพันเราบอกว่า
ค่ะ อืม
เฮ้อ
ตัวละห้าพัน
เออหมานี่มันตัวละห้าพันคันย่ำหลังเงินได้ทองมันย่ำถูกกฎหมายตัวจึงซื้อใหม่เฮาก็ได้อันเข้าไปที่ต้นศาสตร์มาแล้วว่า บัดนี้เบิ่งป้ายมัน มันนอนลงมันตายมันป้ายมันคือจะมีเลขหาคือจะมีเลขหนึ่งกับปันนี้
อืมป้ายแขวนคอ
อันอันอันปลายแขนคอมันมันมีแบบกระแรงมันกระแรงพร้อมหน้า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มันกระแรงคือมันกระแรงว่ามันดังแข้งแข้งแข้งมามาสมัยสมุนเขาขันมาพันเข้ามาแขนนะ
ค่ะ
อุ้ยตีมาภายในใต้ที่บาดนี้ว่า บาดนี้บาดนี้มันอันอันนั่นปลายก็แขนไปแค่แค่กับบักแรงนะมันหมายคือจังคือจังเลขสองเลขหาอันอันปลายนะก็ดีพอหมามันมีซื้อได้เขาย่ำเขาสีวัคซีนมันจะมีสีมีมีหมายเลขฉีดฉีดยาตามหมายเลขเราว่ะตัวต้องสือมาแทนเท่าได้เราว่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าซื้อก็ได้ซื้อได้พอไงว่ากันมันสูงมาหากันไหนคนแล้วว่ะ
อืม
มันตัวละหาพันได้มาแล้วว่ะ
เพิ่นให้ซื้อมาแทนอ๋อค่ะ
เออให้ซื้อมาแทนเพิ่น
บัดนี้เลขที่อยู่คอหมานี่เป็นตัวสีหยังคุณพ่อ
มันออกสีเหลืองๆในจะไปทางแดงพุ่นแล้ว
อืม
คือจังเข้ามีสีเขียนบอกหรืออีหยังสิล่ะหรือว่าปากกาแดงมันมีอยู่บ่แต่มันข้องสีใหญ่โตสีใหญ่บงกึ่งคือคือป้ายอันทางด่วนนี่แหม่
อืม
แต่มันออกสีเหลืองแหน่ออกเหลืองคือคือดอกเก้งคู่นี่นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เห็นจักโตคุณพ่อ
เห็นสามพุ่นแล้วเว้ย
ตัวใดแหน่
สามนี่มันคือจังสองขึ้นก่อน แนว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 หมามันมันตายมันก็แกงหางมันแดดแดดดปลายมันก็ล่มพัดมันก็พลิก
อืม
ค่ะ
ไปพลิกมามันเต็นไปเต็นมาปลายก็ดี
ค่ะ
เบิ่งแล้วมันบาแบบบาแบบมันเห็นแต่เห็นสามตัวเต็มๆแต่ว่าหากตัวเลขสองแล้วขึ้นก่อน
อืมค่ะ
สองก็มีหามี มีสองมีหามีหนึ่ง
ค่ะ
แต่แต่ว่าตัวอันตัวอันตัวอันอันสุดท้ายบ่หนึ่งกับศูนย์บ่หนึ่งกับศูนย์บ่ศูนย์กับหนึ่งมันมันล่างๆแต่ว่าเห็นข้างนี่สองห้า สองห้าหนึ่ง
บ่สองห้าหนึ่งก็สองห้าศูนย์จั่งซี้
ญาติแม่นสองหาทุนก็ได้เพราะมันตัวเลข
อืม ค่ะ
ตัวเลขสุดท้ายมันมันแกงแหม มันล่มเปล่ามันติงแป๊บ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 แต่ว่าชัดเจนเนี่ยนิ่งๆนี่คือสองสองห้าสองห้ามันตัวอันตัวเลขสามน่ะบ่หนึ่งกับศูนย์
ค่ะ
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 เออมันมันเห็นเต็มหมั่งบ่เต็มหมั่งปานใด
ค่ะ มันบ่ค่อยชัดเนาะคุณพ่อเนาะ
เออบ่ค่อยชัดปานใดเออบ่ค่อยชัดปานใด
แต่ว่าคลับคล้ายคลับคลาได้อยู่บ่ว่า
เออเขาขายเขาค่าได้อยู่บ่บ่บ่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์อันอันตัวสุดท้ายแต่ว่ามันขึ้นอีหลีนั่นสองสองห้าหนึ่ง
ค่ะ
เออสองห้าหนึ่งแต่มันว่าว่าแบบแบบอันตัวปลายมันน่ะนะ โอ้ยถือว่าแทนเฮาเด้อเราว่ามันมามันตัวสี่พันห้าพันได้เราว่ะ
ค่ะ
เออมาพยาบาล พ่อใหญ่นี่เคยเคยฮู้จักกับเราอยู่เพราะว่าสมัยก่อนน่ะก็เคยเคยเห็นเราอยู่เรื่อยอยู่แต่สาวสามสิบปีแล้วก็เคยมามาเล่นดองป่าอยู่สมัยมันเรียนหนังสือสมัยมันป่วยก็ดี
ค่ะ
หมายมันจากกันหาปีหกปีไว้นานจังเถื่อห้วยว่าข่อยว่าก็สิมาวันพุธเดชก็คือมาคือมาเป็นอำเภอเมืองว่าวันพุธนี่ว่าคือยังพ่อใหญ่เตรียมเราวันพุธมันตลาดวันพุธมันเดชมันคือเป็นอำเภอเมืองบัดนี้เพิ่นพ่อไปนั่งอยู่โพอยู่น่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เฮาก็สิมาอำโตเราว่าสิบัดเรื่องของเรื่อง
ได้ซื้อของแล้วบ่คุณพ่อได้เลาะตลาดเลาะหยังแล้วเรียบร้อย
มันก็รออยู่นั่นแหละรอมันหักรอไปรอมามันบ่แม่นเมืองเดชมันเป็นอำเภอเมืองบัด
ค่ะ
อืม
บัดนี้คุณพ่อรู้อายุเพิ่นบ่
ป้ามันก็บ่ฮู้ปานใดแหละแต่ผู้เฒ่าลางเฒ่าแห้งแล้วเฒ่าแล้วเฒ่าโบราณคนมัน
อืม
เจ็ดขึ้นได้คนมันสิเข้าแปดสิบไปได้คน
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบกว่าสิเข้าแปดสิบแล้วหากจักมันเล่าเจ็ดเท่าใดจักแปดเท่าใดก็บ่ฮู้
ค่ะ
กับ
เออ
พ่อก็ขี่รถนำก้นเลามาหรือขี่รถออกก่อน
ออกก่อนแล้ว
ออกก่อนบัดนี้
บอกก่อนว่าหมาหมาสิมายามกัดบาดมันถึงมันสตาร์ทตัวมันตื่นว้ายมันสิมากัดขาข่อยพ่อใหญ่หมาเจ้าพ่อใหญ่คอเอาค้อนตีมันแล้วตีมันก็ตายบาดนี้
อ๋อ ค่ะ
อืมตาย
ตายแป้งแงงขึ้นบาดนี้ป้ายก็เต้นดงดงลงมีป้ายในแขนคอ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บัด
บาดนี้ก็แน่เบิ่งผัดเห็นเลขบาดนี้อันมันเขาแน่เขาเขียนหมายเลขก็ยามเขาจะไปฉีดวัคซีนนะเขา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เขียนไว้ ว้ายว่าตัวละห้าพันบ่ได้ตัวหนังสือใบเฮาแล้วว่า
อืม
ค่ะ
ซื้อก็หาเงินหากันได้บ่ได้พอใจตัวว่าน้ำมันมาเงินบ่ได้สิซื้อสิซื้อบ่แทนว่าก็ท่านก็หาเอาหาหาให้มันได้ได้แล้วก็จะซื้อมาให้พอแล้วว่าก็ท่านก็โตออกก่อนเมื่อก่อนได้พอจะไปมันก่อนพอที่เมื่อตั้งทั้งอากาศระวางสิ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็ต่างคนต่างออกต่างคนต่างหายหายไปเลยบัดนี้
ค่ะ
อืม
หายไปหายมาคือจังผ่านเมืองเดชอยู่เจ้าของนี่แต่ว่าผ่านเมืองเดชทางไปตลาดอำเภอม่วงเขาเขียนป้ายไว้ว่าม่วงสามสิบหรือยังนี่นะอ้าวเมืองเดชนี่ตลาดเมืองเดชยังคือสิเป็นอำเภอม่วงว่ะ
ค่ะมากลายเป็นอำเภอเมือง
เออ
ค่ะ
ตายได้บาดพ่ออ้อยแล้วก็พามาเรื่อยอยู่นะเดชอุดมนี่มันก็ตอบว่าเป็นตลาดวันพุธกับวันพุธอยู่กับตลาดเดชอยู่แต่ว่ามาไปเบิ่งไปเป็นอำเภอม่วง
ค่ะ
ไปเห็นเบิ่งแปลกๆไปเห็นหมาเห็นหยังสินะ
ค่ะ ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขจากความฝันนี่
เออ
คุณพ่อสิตีตัวใด
ว่าก็ตี <coughs> ห้าสองห้าหนึ่งโหลดแล้ว
สองห้าหนึ่ง
เออ
ตามเลขป้ายคอเลย
เลขป้ายข้อหมาตัวพอตีมันตาย
อืม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มัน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 เห็นตรงสั้น
ถ้า ถ้านอกเหนือจากเลขป้ายคอหมานี่ ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขนี่ คุณพ่อสิตีตัวใด
ก็จะตีหาหนึ่งเลขล่าง
ห้าหนึ่ง
ค่ะ
เออหาหนึ่งหาหนึ่ง
ฝันว่าได้ฆ่าหมา
ฆ่าหมาหมานี่ตาย
ค่ะ
หรือไม่ก็คันคันคันจะเอาเป็นสามหลุมก็ตายนี่ก็เป็นศูนย์หมาสี่
แม่นค่ะ
ค่ะ
หมาสี่ตายศูนย์หรือจะเป็นสี่ศูนย์ล่างล่างไม่สี่ศูนย์ก็ห้าหนึ่งอันนี้สำหรับล่างนะแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สามตัวพ่อก็เห็นตัวนั้นแล้วเห็นเห็นในป้ายแล้ว
ค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
เออ
ก็อย่าลืมเนาะคุณพ่อเนาะหมาผู้เฒ่า
เออ หมาผู้เฒ่า
ฝันเห็นผู้เฒ่าอีก
ม้ากับผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าแล้วก็เฒ่าแห้งแล้วเฒ่ากว่าจะพูดจะขึ้นแล้วเฒ่านี่มันสี่แปดที่แบบเฒ่าโบราณ
อืมต้องเอาผู้เฒ่า ค่ะ
ค่ะ
เฒ่าก็สิเป็นเก่าก็ได้
ค่ะนำ
เออ
ค่ะ เก่าเนาะผู้เฒ่า
อืมหรือสิเป็นเก่าหรือว่าสิสิเก่ามาเก่าก็สิเป็นเก่าอ่า เก้าศูนย์สี่บ่หรือว่ามันหรือว่าหมาสี่เก้าศูนย์สี่บ่
ผู้ผู้เฒ่านั้นเพิ่นเสียชีวิตหรือยัง
ยังเป็นคนเฒ่าซุมื้อนี่เราเฒ่าเป็นผู้เราเราเป็นหมอธรรมรักษาคนป่วย
อืมยังยังอยู่ อืมค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าหลุมนี่ก็น่าลุ้นอยู่หนูเพราะว่าผู้เฒ่าเนี่ยเก้าหมาก็สี่เก้า
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์สี่หลุมนี่ก็น่าลุ้น
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของหมาเนาะ
เจ้าของหมาด้วยแล้วก็เฒ่าด้วยแล้วก็จะมีชีวิตด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเพียงแต่ว่านี่เพิ่นเอาหมามานี่มันจะพอได้ตีหมาตายแล้ว ถ้าตายนี่สัตว์มันก็เป็นสี่เด้ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ตายนี่ก็ศูนย์แล้วก็ผู้เฒ่าก็เลี้ยงหมาเนี่ยน่าจะเป็นเก้าศูนย์สี่
ค่ะ
ค่ะ
ต้นต้นต้นนี่ก็น่าลุ้นคือกัน
ค่ะ แต่ว่าล่างนี่คุณพ่อให้มาคือสี่ศูนย์กับห้าหนึ่ง
แม่นเท่านั้นแล้ว
ค่ะ
ไอ้เท่านั้นแล้ว
บัดนี้รถที่ขี่ที่ขับไปนี่ รถเจ้าของบ่คุณพ่อ
รถเจ้าของนี่แหละก็คันนี้ที่ละคันหนึ่งห้านี่ เออทะเบียนท้ายมันนี่แม่
ทะเบียนเท่าใดคุณพ่อ
ค่ะค่ะ
นี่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 ก็ฮะก็มีน้ำหาน้ำหนึ่งคือเก่า
ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าเนาะค่ะเนาะ
ก็อยู่ในโซนเดียวเออ
ค่ะ
มันก็มาในตำนองเดียวกันก็
ค่ะ
ค่ะ
มีลักหาลักหนึ่งคือเก่า
ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าทะเบียนรถคุณพ่อเนาะค่ะ
เออ
ค่ะ
ที่ขับไป ไปเลาะเนาะ ไปเลาะตลาด
ไปรอไปรอไปเที่ยวไปหาเที่ยวท้องตลาด
ไปเที่ยวแต่ว่าก็ได้ฆ่าหมาเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้เครียดได้โมโหโทสะอิหยัง
บ่บ่ได้เครียดแต่โมโหก็ธรรมดาเพียงแต่เราให้ซื้อมา
อ๋
ค่ะ
แทนเฮาแหน่เราว่ามาตัวละห้าพันถือมาแทนเฮาแหน่เราว่า
อ
ค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นไหน
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่
มันก็บ่มีแล้วก็มีซ้ำนี่ล่ะหนูพอพอเห็นผันเห็นซ้ำนี้หลายกว่านี้ก็บ่มี
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลข ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะค่ะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณมาก
และคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของพ่อตาบเนาะค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันเห็นป้ายแขนข้อหมาเนาะค่ะที่เพิ่นว่าเอาไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะเพิ่นก็เห็นตัวเลขอยู่ในป้ายแขนข้อเนาะค่ะ
ะ
ตัวเลขของเพิ่นก็เก้าศูนย์สี่ เพิ่นว่าล่างเพิ่นก็ว่าสี่ศูนย์เพิ่นว่าเนาะค่ะห้าหนึ่ง เลขป้ายข้อม้าเพิ่นกะ สองห้าหนึ่งสองห้าศูนย์ค่ะทะเบียนรถของเพิ่นกะห้าหนึ่งห้าค่ะ หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของพ่อตาบเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ